ผสมน้ำซอสคน ใช้ไฟกลางใส่น้ำมัน 2 นาทีนะครับ น้ำมันร้อนใส่ไข่ คั่วไข่ 1 นาทีนะเอาลงได้เลย ใส่หอมแดง ผัด 3 นาที ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ ผัด ผัดมาได้ 1 นาที ใส่เส้นเล็ก ผัดคลุก เติมน้ำ ผัดคลุก ได้ 5 นาที ใส่ถั่วงอก กุ้ยช่าย ผัดคลุก ใส่ไข่ที่เราผัดไว้เมื่อกี้ ผัดคลุก ผัดคลุกนี่ยีไข่ไปด้วยนะครับ ใส่ถั่วลิสง ผัดคลุก 1 นาที ปิดไฟ เทใส่กะละมัง ใส่กระหล่ำปลีลวก คะน้าลวก แครอทลวก ใส่เนื้อลวก คลุก ใส่เต้าหู้ทอด คลุก เรียบร้อยนะครับ กลิ่นหอม เปรี้ยว หวาน เค็ม เติมพริกเข้าไป อร่อยมากๆ คอร์สข้าวเนื้ออบ คุณจะได้เรียนทำข้าวเนื้ออบ ข้าวเนื้ออบ 10 กิโล ข้าวเนื้อแดง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด สลัดแขก พิเศษของแถม ข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยไก่ ก๋วยเตี๋ยวแกง ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 1,200 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 275 บาท